สวัสดีครับทุกคนนี่ก้องเองนะครับ ก้องจะมาทำการเล่นเกม soul knight แต่ว่าตอนแรกนี่คือ ยกเลิกอัดไปแล้วนะต้องขออภัยนะ มือลั่นผมไปโดนยกเลิกอัดโอ้ เดี๋ยว แป๊บนึง เออ แรง เน้นแรงไว้ก่อน เออ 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 โอ้ เออ มือลั่นไปโดนยกเลิกอัดน้อย เออ เออ ฮะ เดี๋ยวค่อยไปเอา เออ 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 ผมอยากได้เงินแต่กระสุนเหลือ1เหลือ 3% เหลือ100 100 100กว่าเปอร์เซ็นต์ เหนื่อยแทบตาย โอ้ ผมต้องนั่งตัดตรงตัดต่ออีกนะครับ โอเค แตก ฮะ อะไรอีก ฮัลโหล อะไร อะไรอีก เออ เรียบร้อย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่ใช่จะเก็บกระสุน เก็บลูกกระสุนก่อน อะไร 5อ๋อ ฮะ เฮ้ย อะไรอะ เหมือนว่าผมเสียเลือดแล้วจะได้บัฟอันหนึ่ง ตอนนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย 3 นาที รีบจัดการก่อน ไหน ไหน เรียบร้อย เดี๋ยว เดี๋ยวกล่องอยู่ไหนกล่อง รับ ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวไม่มีกระสุน เอ้ยแต่อันนั้นโดน damage กว้างๆไงมา เร็วเร็วโอ้แหลกต้องขออภัยนะถ้ามันเกิดแหลกขึ้นมานะถ้าได้ยินเสียงพัดลมต้องขออภัยนะเพราะผมอยู่ในบ้าน เล่นนอกบ้านไม่ได้ครับ ด่านมืด เป็นด่านมืดนะอะไร ฮะ เอาสิ หรอโอ้แต่ว่า สูงสุดได้5 ครั้ง กดไงนะกดเนี่ย โอ้ย โอ้ เดี๋ยว อู้หนามหนาม อะไร ปืนกลปืนนี้อันเทนนูดีกว่า ขวาน อ๋อขวานศูนย์อยู่แล้วโอ้โห นึกว่าต้องตีใกล้ๆ คืออะไรเอ่ย skin อ๋อ ม้าอ๋อม้าตัวเล็กเอามาขาวเล็กๆมา สนุกงานนี้ ไม่เอาอ่ะ อ๋อ กด skill ตอนนี้ผ่านไป5 นาทีแล้วนะ โอเคมา15 นาทีมีเวลาแค่15 นาทีเสร็จแล้วเดี๋ยวผมลืม อะไรชาร์จเร็วอ๋อต้องกด skill เอ๊ะเกราะหนึ่งเกราะไม่เอา พอหมด อุ้ย เกาะหมดซะแล้ว อะไร อ๋อโอเค เฮ้ยระวัง เฮ้ยลดเลือดอีกแล้วลืม เฮ้ยอย่าโดนอย่าโดน จะตายจะตาย เดี๋ยว อันนั้นโดนสามโดนสาม เปลี่ยนยังไงอ๋อเปลี่ยนนี้ ไหน อยู่นี่ใช่ไหม บอสแล้วบอสแล้วบอสแล้วถึงบอสแล้ว เร็ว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 หนีหนี หนีไปดูของก่อน7 นาทีโอเค เท่าไหร่นะ49เลือด49ผมมี28เหรียญไม่พอ มาอะไร ฮะ บอส เร็ว อ๋อ มา โอเค ยังไงเพลงมัน epic rock สุด อ๋ออันนี้รู้แล้ว เดี๋ยวรู้บอสเดี๋ยวรู้ เอาตาย เดี๋ยวเล่นใหม่เดี๋ยวเล่นใหม่เดี๋ยวเล่นใหม่ ตายซะแล้ว โอเคพอไปแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเอาไปเล่นเกมอื่น <laughs> ตายซะแล้ว8 นาที9 นาทีด้วยแถม จ้า ขอบคุณ ตายซะแล้ว ธนูใช่ไหมเมื่อกี้นี้อ๋อโอเคแคตตัส แล้วทำไงอ่ะ ผมไม่อยากตายอ่ะแต่ผมตายไปแล้วอ่ะไม่เป็นไรครับ พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ เหนื่อย อยากจะเปลี่ยนตัวละครเล่นน่ะ ถ้าใครได้ยินเสียงพัดลมต้องขออภัยผมอยู่ใกล้พัดลมมากเนี่ย นิดเดียวเนี่ยก็พัดลมแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวมีเวลาว่างๆเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่ครับ ไปก่อนนะครับ บายครับ เหนื่อย ขอพักแป๊บนึงก่อน บ๊ายบายครับ